ได้มาเรียนที่สถานศึกษาที่ตั้งแห่งตรงนี้นะคะ ชาวบ้านปู่ย่าตายายกลุ่มเปราะบาง ต้องมาใช้บริการที่นี่คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ ชาวบ้านกี่คนที่จะต้องมาติดต่อราชการที่นี่นะคะ ที่จุดนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบิงนะคะ เยาวชนนักกีฬาที่สนใจในการออกกำลังกาย ต้องมาใช้บริการที่นี่ลานกิจกรรมกีฬาและชุมชนของตำบลบิงนะคะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ เป็นจุดศูนย์กลางของตำบลบิงนะคะ มีความสำคัญกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะแค่วันนี้ แต่คือ 50 ปี 100 ปี 200 ปี 300 ปีข้างหน้า ดังนั้น สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่จะทำให้เราปกป้องพื้นที่ตรงนี้ได้ เราขอเลยค่ะ ขอความเห็นใจจากใครก็ได้นะคะ ที่มีส่วนในการกำหนดนะคะ การเพิกถอนใบอนุญาต ประกอบกิจการโรงงานแห่งนี้นะคะ ขอความเห็นใจให้ท่านสงสารเด็กเล็กๆนะคะ เยาวชนปู่ย่าตายาย ที่ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้มาเนิ่นนานนะคะ ขอให้ท่านเห็นใจพวกเราชาวบ้านทุกคนนะคะ เด็กๆในวันนี้ออกมาใช้สิทธิ์นะคะ ปู่ย่าตายายหลายคนมีโรคแล้วก็อายุเยอะแล้วบอกผ่านนะคะว่ายายอยู่ได้อีกไม่นานหรอกลูก ยายมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน แต่สิ่งที่ยายสามารถทำได้ในวันนี้คือการปกป้องสิทธิเสรีภาพของเด็กเล็กในชุมชน และคนต่อไปที่จะเกิดขึ้นในตำบลนี้นะคะ ดังนั้น ใครทุกคนในที่นี้เห็นด้วยนะคะ กับสิ่งที่ดิฉันพูดมานะคะ ขอให้ทุกคนยกมือขึ้นค่ะ